และบริจาคกับพะแพงหรือแพรวก็ได้ครับ
พี่ครับเชิญได้เลยนะครับจริงๆเรามาช่วยเหลือกันเชิญครับคุณแม่เชิญครับคุณแม่เชิญครับมาเลยครับมาเลยครับ 100 บาท
อิ่มอร่อยอยู่ท้องและได้ทำบุญด้วยครับ
หยอดเองด้วยหยอดเองด้วยเชิญครับ
หยอดเองด้วยครับผม
ขอบคุณคุณแม่ครับหยอดเลยครับ
100 บาทครับคุณแม่ครับ เอาเลยครับ
รับเลยหยอดหยอดนี่หยอดนี่พี่หยอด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 
อ่ะ โอเค หยอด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 
พี่ครับมาทำบุญร่วมกันก่อนที่เราจะบูชายัน
หยอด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  จ้ะจ้ะ
มาทำบุญร่วมกันนะฮะก่อนที่จะบูชา
เราจะมาบูชายันกันนะจ๊ะ อ่ะ
เชิญนะคร
โอเคโอัเคโอเคอันนี้
บ หยอดเลยน้องแพรวและก็น้องพะแพง
อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
แน่นอนว่าตอนนี้เรามี PP แล้วก็ P นะครับ ขอบคุณนะครับ1ชิ้น100 บาททำบุญร่วมกันสาธุครับพี่
ใช่แล้วครับผม
ขอให้ใครก็ตามที่ทำบุญกับแซนด์วิชชิ้นนี้
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
มีความสุขตลอดทั้งปี 2555 ซึ่งเป็นปีแห่งเสียงหัวเราะ 2 5 5 5
ครับผม ใช่แล้ว ใช่แล้ว
5 5
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้ชาติหน้าเกิดมาได้เจอกันอีกหนึ่งครั้ง
5 5 5 5 5
นะครับผมขอให้อิ่มท้องครับขอให้ไม่มีอันจะกินตลอดไป
เห ลืออีก 4ชิ้นเหลืออีก4ชิ้นเอง
ครับผม
4ชิ้นเองครับพี่
ใครบอกเหลือ4 ชิ้นฝั่งนี้หึมเลย
นี่ไง เอาอยู่ฝั่งพะแพงด้วย
ครับผม
พี่ครับฝั่งน้องแพรวเหลือ2ชิ้นเอง
อ่ะ เชิญเลยครับนี่
ทำบุญร่วมกันครับ100 บาทหยอดกล่องเลย
100 บาทครับ
แล้วก็รับเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ป้าเก๋ ป้าเก๋ป้าเก๋ไม่เจอนานมากเลย
ป้าเก๋ ป้าเก๋ว่าดี
ป้าเก๋ ทำไมเราทำไมเราทำไมเราป้าเก๋100ป้าเก๋ 100ป้าเก๋อยู่ออทัมด้วย
ป้าเก๋ว่าดี ทำบุญอิ่มอร่อยนะครับมีความสุขนะครับ
ป้าเก๋ขอบคุณนะครับป้าเก๋ขอบคุณครับ
อ่ะเดินเข้ามา
2 ชิ้นเลยตอนนี้
คนละ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
อ้าวอ๋ออันนี้ถาดสุดท้ายแล้ว
ยังมีอีกยังมีอีก นะครับผมอ่ะคนละ100
อันนี้ถาดสุดท้ายแล้วจริงๆเราขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
บาทครับ ขอบคุณครับ
พี่ครับ100 บาททุกคนมีความหมายนะครับได้แซนด์วิช1ชิ้นถือว่าช่วยเหลือกันนะครับไม่ได้เป็นของแต่ว่าได้เป็นแซนด์วิชขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ทำบุญร่วมกันนะครับ100 บาทใครที่อยากทำบุญร่วมกับน้องแพรวแล้วก็น้องพะแพงตรงนี้ก็มาหยอดตรงนี้ได้เลยเพราะว่าไม่มีแล้วนะฮะไม่มีเปิดรอบไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ครับ คือ ไม่ทราบว่าพะแพงไปเล่นสงกรานต์มาหรือเปล่าครับแป้งเลอะขาครับผม เอาใส่ตาด้วยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นอ่ะ100 บาทนะครับเพราะว่าช่วยกันทำบุญนะครับ ร่วมกันบริจาคนะฮะช่วยเหลือปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะครับจะคลี่คลายไปแล้วแต่ว่าผลที่ตามมานะครับนั่นคือการฟื้นฟูนะครับเราจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์อันนี้เนี่ยนะครับไปฟื้นฟูนะฮะกับผู้ประสบปัญหาอุทกภัยซึ่งแน่นอนครับคุณได้ร่วมทำบุญต่อศิลปินที่คุณรักคุณชื่นชอบนะฮะกับเหล่า AF ของเราในวันนี้ เรารู้สึกยินดีมากๆเลยนะครับเข้ามาช่วยกันทำบุญกันนะฮะ ด้านนี้ว่าไงครับอ๋อได้แล้วแซนด์วิชนะครับขอให้อร่อยนะครับผม โอเค อ่ะ
โอเคเดี๋ยวทั้งคู่ยังอยู่กับเราก่อน
ฮะ
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดดูในตามใบคิวแล้วเนี่ยได้เวลาแล้วในการจับรางวัลให้กับคนที่ไปเล่นเกมตามบูธต่างๆแล้วก็สแตมป์บัตร
ครับ
อันนี้นี่คุณแม่คุณแม่คุณแม่
นี่ครับ
คุณแม่ด้วย
นี่ด้วยครับ นี่
ไหน1 2 3 4 5 6 พี่ครับ
นะครับผมครับ
600 บาทเหมาถาดไปเลยก็ได้
ครับ
เอาไปแบ่งกันบ้านไหนก็ได้นะครับบ้านไหนอยู่กันเป็นบ้าน600 บาททำบุญแล้วก็แบ่งกันเลยคนละชิ้นมีไหมครับคือ600
ครับ
บาทก็จะหมดถาดนี้พอดีเลย หรือว่า100ก็ได้ไม่เป็นไรครับ100คนละ100 200ก็ได้มีไหมครับ
ครับผมยังไงครับ
เชิญได้นะครับเชิญได้นะครับ
ครับผม ได้เรื่อยๆเลยนะครับ
เชิญได้นะครับพี่นี่ไงนี่ไงมาแล้วขอบคุณนะครับ
อ่ะ
เหรอ
ใจบุญจังเลยอ่ะ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆครับทำบุญด้วยกันขอบคุณครับสองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แท
ขอบคุณมากครับผม
บ
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยล่ะมันซาบซึ้งนะฮะอ่ะโอเค
ขอบคุณครั
เดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากกันนะฮะ
บ
ซึ่งแน่นอนครับผู้โชคดีนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า
มาหรือยัง
มา
น้องออฟกับน้องบอสจะขึ้นมาบนเวทีทีหนึ่ง
ฮะ
น้องออฟกับน้องบอสครับเดี๋ยวตามอยู่ไหน ฮัลโหล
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 โอเคไม่อยู่
โอเคไม่อยู่
นี่
ฮัลโหล
วันนี้เธอสองคนอย่างน้องแพรวเนี่ยพี่ยังได้ยินน้องแพรวร้องเพลงอยู่ล่าสุดก็เมื่อไม่นานมานี้แต่พะแพงเนี่ยพี่ไม่ได้ยินหนูร้องเพลงมานานมากแล้วนะ วันนี้จะได้ยินหรือเปล่า วันนี้ดีแน่นอนวันนี้มีเพลงมาฝาก
หมายถึงว่าตอนนี้เลยเหรอคะ
ไม่หมายถึงบนเวที
อุ๊บ
อ๋อเหรอ I did it again เลยเหรอ ปุ๊บ I did it again Hey I did it style
No no did it again เฮ้ย
เพลงอะไร
บอกไม่ได้แต่เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเฮ้ยเราสองคนได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยกันด้วยเออ
อ๋อร้องเพลงคู่กันด้วยเหรอ
แม่แล้วค่ะ
แรงจังเลยอ่ะนี่เขามีให้เลือกแขกรับเชิญบ้างเลือกพี่บ้างสิ
เออจริงๆหนูก็เลือกแล้วนะ
พะแพงเรา
พี่ไม่ได้อยู่ในช้อยหนูแค่นั้นเอง Yes yeah
สองมือกราบ
กราบลงที่
มาหรือยัง
แหม
โอเค
เราก็นึกว่าจะให้ร้องเพลงสดๆตรงนี้
โอเค
ค่ะ
ทีมงานบอกว่ายังมีสมาชิกหลายคนที่ยังไม่ได้ไปหยอดเพราะฉะนั้นพี่ๆคนไหนเล่นเกมแล้วที่สแตมป์บัตรตามบัตรนะครับรีบไปหยอดเดี๋ยวนี้เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะมาจับรางวัลที่เวทีนี้นะครับ
ครับ
ของรางวัลมีดังต่อไปนี้ หยอดที่จุดขายบัตรและซื้อบัตรตรงไหนก็ไปหยอดตรงนั้น
ครับผม
Ladies and gentlemen,
เย้
this is a gear is a ยางแรง นั่นก็คือ เครื่องดูดฝุ่น
ยางแรงเครื่อง ดูดฝุ่น
อย่างที่สอง
อย่างที่สอง
กล่องโพลารอยด์
กล่องโพลารอยด์
และ Lady and Gentlemen is number three เครื่องเล่น DVD กับลำโพง
เครื่องเล่นดีวีดีลำโพง
และ number four
อย่างที่สี่
is a microphone
นั่นก็คือไม้พิรมพร
และ number five is the last one
อันสุดท้ายอันดับที่ห้า
เก้าอี้นางแบบพับได้
เก้าอี้นางแบบพับได้
นี่คือของรางวัลทั้งหมดที่เราแจกบนเวทีนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกั
เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
น พอ เข้าบ้าน รีบไปแต้มแล้วก็ไปหยอดนะครับเดี๋ยว5 นาทีไม่เกินนี้นะครับ